อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อจะได้แจ้งเตือนจำไว้ด้วยนะครับ จุ๊บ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  กราบสวีดัสกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผมน้ำปิงครับ Channel วันนี้เรามาอยู่กันใน Livetopia อัปเดต 21 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ผมเล่นตั้งแต่อัปเดต 1 อัปเดต 2 เลยนะ อัปเดต 1 อัปเดต 2 เลยผมเล่นตั้งแต่ตอนนั้นเลย นะ เรามาเล่นกันต่อนะ หลังจากที่เราได้ไป รีสอร์ทมาแล้ว เขาอัปเดตบ้านมาบ้านหลังใหม่ แต่เราจะพาไปดูกันนะฮะ เข้าเกมก่อน รอเข้า map ก่อน ถ้าเสียงเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันตอนกลางคืนแล้วเนาะ แล้วห้องพี่ก็เป็นแบบ ห้องติดๆกันด้วย วิธีการแก้ถ้ามันไม่โหลดก็แค่กดไปตรงนี้สัญลักษณ์บอกตรงนี้นะ หรือไม่ก็แตะค้างไป นี่กดไปที่สัญลักษณ์ Roblox แล้วก็กดคำว่า reset character ตรงนี้นะ กด reset ไปเลย เราก็จะตายแล้วก็จะเกิดมานะนี่คือตัวของผมนะ นี่ตัวของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ กดขายไว้สักหน่อย อันนี้ก็จะเป็น แจกฟรีนะจักรยานแจกฟรี ขี่เลย เดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านมันนะ กระโดด ใครได้ยินเสียงโทรทัศน์ก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าเราดูหนังกันเนาะ ผมก็มาเล่นเกมให้ท่านผู้ชมดูนะนี่ก็จะเป็นบ้านใหม่ที่เขาเพิ่งสร้างนะฮะ มันก็จะแหลกๆหน่อยนะ แล้วก็ปรับเป็นเพื่อนเท่านั้น เดี๋ยวมันจะมีคนมาลุกลานบ้านเรานะ เพราะว่า นี่ก็จะประมาณนี้นะ นี่ก็จะประมาณนี้ แล้ว ก็ไม่ อันนี้มัน ยัง ไม่ถึง นี่นะฮะนี่ก็จะเป็นบ้านนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ อัปเดตครั้งใหม่นะเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตใหม่เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็ ได้เวลาสมควรแล้วนะฮะก็ ขอกราบจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยนะฮะ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ